ใครเนี่ยมาแวบๆเมื่อกี้อีเขามาล่าบอสแน่เลย เห็นไบโอแวบๆอันนั้นเกิดเหรอเฮ้ย doppelganger ทุกคน dopper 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 โอ้โหจะโอ้โหคิด อ๋อ เอาวะ dopper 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 doppelganger โอ้โหเราติด stun ติด stun ติด stun นะทุกคนติด stun โอ้โห เอาสิ เอาสิ เอาปั๊มสู้ปั๊มสู้ปั๊มสู้ โอ้โห มันจะตุยยังเนี่ย ปั๊มสู้ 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 ปั๊มสู้โอ้โห จะรั่ว โอ้โหเราจะรั่ว เฮ้ยมันจะตุยแล้ว มาสิ มาสิคะ มันจะตุยแล้ว มันจะตุยแล้ว มันจะตุยแล้วค่ะ ไหนวะตัวมันอยู่ไหน โอ้โหเขาได้ไปแล้วค่ะทุกคน โหเราโบตั้งเรา bandit ตั้งนาน เขาได้ไปเรียบร้อย โอ้โห ขอบคุณค่ะ เสียใบตุยเกิดไปตั้ง หลายใบ เขาได้ไปแล้ว จะร้องไห้